สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ aburaake กันนะคะ อันดับแรกค่ะ เราจะมาเตรียมตัดแผ่นเต้าหู้นะคะ เราจะใช้ตัดแค่ฝั่งเดียวนะคะ เพื่อที่จะให้ปากมันเปิดนะคะ เราจะตัดหมดทุกอันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมเห็ดหอมนะคะ เราจะหั่นเห็ดหอมเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะเตรียมไว้ทำไส้มันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาหั่นต้นหอมนะคะ ให้เป็นชิ้นไม่ต้องใหญ่มากนะคะ หั่นพอประมาณคำค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเตรียมไส้นะคะ การทำไส้ของเรานะคะ เราจะใช้หมูนะคะ ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ ใส่ต้นหอมค่ะ ใส่ขิง ใส่โชยุค่ะ ใส่สาเก ใส่พริกไทยดำ ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่เล็กน้อยนะคะ ใส่ไข่ค่ะ เราใช้ไข่ประมาณสองใบนะคะ ใส่แป้งมันค่ะ แป้งมันกับไข่จะทำให้เนื้อหมูนุ่มนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ เราก็พักไว้สักครู่นะคะ พักไว้สักประมาณสิบนาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นไส้ของเราที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็แผ่นเต้าหู้นะคะ แล้วเราก็จะมาเอาไส้ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในแผ่นเต้าหู้นะคะ การใส่ไส้ในแผ่นเต้าหู้ต้องมีความระมัดระวังนิดนึงนะคะ กลัว ถ้าเราทำแรงเกินไปอะค่ะ กลัวว่าแผ่นเต้าหู้ของเรามันจะขาดนะคะ เราจะไม่ใส่เยอะจนเกินไปนะคะ เราจะใส่แค่พอดีนะคะ จะใช้ไส้ประมาณเท่านี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเอาไม้จิ้มฟันนะคะ เพื่อที่จะปิดปากนะคะ ไม่ให้ไส้ของเรามันทะลักออกมาค่ะ นี่ค่ะ aburaake ของเราก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ คล้ายๆกับเข็มทองค่ะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ใส่จนแผ่นเต้าหู้ของเราหมดค่ะ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำซอสนะคะ เพื่อจะทำเป็นน้ำราดนะคะ ใส่โชยุ สาเกเหมือนเดิมนะคะ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้ก็จะใช้น้ำเห็ดหอมนะคะ ใส่ขิงค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาผัดต้นหอมญี่ปุ่นกันนะคะ ผัดเสร็จเราก็ตักออกนะคะ แล้วเราก็จะมา นำ aburaake นะคะที่เตรียมไว้นะคะ ลงไปทอดค่ะ โดยจะใช้น้ำมันเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ นำ aburaake วางลงไปค่ะ วางไปจนหมดค่ะ พักไว้นะคะ แล้วก็เช็คดูว่าถ้าด้านหนึ่งมันสุกแล้วเราก็จะกลับด้านนะคะ เพื่อที่จะให้ aburaake ของเรา สุก ทั้งสองด้านค่ะ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ ราดน้ำซอสที่เตรียมไว้ค่ะ ใส่น้ำเห็ดหอมลงไปนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเปิดเช็คดูนะคะว่า สุกหรือยังนะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ นำต้นหอมใส่ลงไปค่ะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทานคู่กับต้นหอมนะคะ อร่อยมากค่ะ นำจัดใส่จานค่ะ โรยต้นหอมลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ หน้าตา aburaake ของเราก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เตรียมทานได้เลยค่ะ รับรองว่าอร่อยสุดๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ